ช่างไม้เห็นช้างเดินสามขามาก็แปลกใจเอ้ยทำไมช้างเดินอย่างนั้นก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆก็เห็นอ้าวมีแผลนะโดนตอตะเคียนตำอยู่ก็เลยทำการรักษาพอรักษาเสร็จจนหายดีแล้วเนี่ยช้างเชือกนี้ก็สำนึกในบุญคุณของพวกช่างไม้ก็เลยอาสามาช่วยงานช่างไม้ทุกวันทุกวันแล้วก็พวกช่างไม้เนี่ยก็ตอบแทนด้วยข้าวก็คือช่างไม้แต่ละคนนี่ก็จะแบ่งข้าวมาคนละหนึ่ง หนึ่งก้อนหนึ่งก้อนก็กลายเป็นว่าในหนึ่งวันนี้สามารถที่จะเลี้ยงช้างได้ด้วยข้าวห้าร้อยก้อนเลยทีเดียวเนาะช้างเชือกนี้ก็ช่วยงานช่างไม้อยู่หลายปีเลยจนกระทั่งตัวเองเนี่ยเริ่มแก่ไม่ไหวแล้วเรี่ยวแรงเริ่มหมดก็เลยกลับเข้าไปในป่าไปพาลูกของตัวเองมาซึ่งเป็นช้างอาชาในเป็นช้างอาชาในเนี่ยมามอบให้กับพวกช่างไม้ช้างก็ได้บอกกับผู้ช่างไม้ว่าเออเราเนี่ยแก่มากแล้วคงจะช่วยงานผู้ท่านเนี่ยได้อีกไม่นานหรอกแต่เราเนี่ยอยากจะมอบลูกของเราซึ่งเป็นช้างอาชาในให้กับพวกท่านเนี่ยเอาไว้ใช้งานช้างก็ได้พูดอย่างนี้เสร็จแล้วก็ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดกับลูกของตัวเองลูกของตัวเองก็รับคำเสร็จก็ไปอยู่กับช่างไม้ช้างอาชาในซึ่งจะเป็นช้างน้อยอยู่ก็เรียกได้ว่าไปอยู่กับพวกช่างไม้นี่ก็มีความสุขมากเลยนะทั้งช่วยงานแล้วก็ยังเป็นเพื่อนเล่นให้กับลูกๆของช่างไม้ด้วยแต่ความเป็นช้างอาชาในก็มีความที่พิเศษเนาะคือปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช้างอาชาในม้าอาชาในหรือคนอาชาในเนี่ยจะไม่ถ่ายลงแม่น้ำเนาะเวลาจะถ่ายเนี่ยก็จะขึ้นจากแม่น้ำแล้วก็ไปห่างๆแม่น้ำเลยเรามาดูว่าทำไมจะต้องห้ามถ่ายลงแม่น้ำด้วยคือมีอยู่วันนึงเกิดฝนตกหนักที่หมู่บ้านของช่างไม้แล้วก็พวกของเสียต่างๆของช้างอาชาในเนี่ยพวกมูลพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็ไหลลงสู่แม่น้ำแล้วก็ไหลไปที่เมืองหลวงไปติดกอหญ้าที่บริเวณหนึ่งซึ่งเป็นบริเวณที่ช้างหลวงเนี่ยห้าร้อยเชือกจะต้องมาอาบน้ำทุกๆวันวันนั้นเนี่ยพวกคนเลี้ยงช้างก็พาช้างหลวงมาอาบน้ำนี่แหละปรากฏว่าไม่มีช้างเชือกไหนเนี่ยกล้าลงแม่น้ำเลยเพราะว่ามันได้กลิ่นของมูลของช้างอาชาในก็ไม่มีเชือกไหนกล้าลงจนกระทั่งเดินสำรวจรอบๆไปพบกับมูลของช้างอาชาในนายหัตถาจารย์คนเลี้ยงช้างก็เลยนำมูลของช้างอาชาในเนี่ยมาคลุกละลายกับน้ำแล้วก็นำไปอาบให้กับช้างทุกเชือกจนกระทั่งมีกลิ่นที่หอมแล้วก็ช้างพวกนี้เลยยอมที่จะลงไปอาบน้ำในแม่น้ำได้